สวัสดีค่ะ พี่น้องแซ่บนัวครัวบ้านสวนมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้มามามาได้อาหารสิงโตเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งได้จุมาจากพี่น้องคิดอยากมื้อนี้ ไปเห็นเนื้อสดๆงามๆอยู่ตลาดบ่บอกแล้วนะจ้าผักพี่น้องอันนี้ บักตูมอิหยังเนอะ
ตุ่มซาอุ
บักตูมซาอุเด้อจ้าพี่น้องกินกับลาบกับพวกจุแซ่บจ้าพี่น้องกับผักเฮา
ยอดตอนนั้น
บักแตงผักบัวแล้วก็ได้อันสะระแหน่เหี่ยวน้อยนึงลืมเอาเข้าตู้เย็นนะจ้าพี่น้อง แล้วก็ตับบ่หลายเด้อพี่น้องพอดีไปอั่นสวยเนาะมันสิเบิดแล้วนะ มามามาจ้าบ่เว้าหลายพี่น้องมาบัดนี้ พันเลยเฮาคิดอยากเด้อจ้าพี่น้องขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบนำเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้สำหรับไผบ่กินดิบก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้าพี่น้องเด้อเบิ่งแหน่พี่น้องละเนื้องามงามคิดอยากบ่ได้กินนานแล้วจ้าพี่น้องเมนูนี้แจ่วกับแจ่วเฮาเฮ็ดเองเด้อพี่น้องแจ่วอันขี้เพียขมๆจ้าพี่น้องตัวเลยแจ่วเฮาได้การแล้วเนาะ
อืม
ห่อผักสะระแหน่ใส่เอ้าบ่ขนาดเด้บัดพี่น้องเอ้ยนั่งผู้หนึ่งถนัดซ้ายผู้หนึ่งถนัดขวาเอ้านี่เด้อจ้าพี่น้องมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องอืมแซ่บๆพี่น้องบ่ได้กินโดนละมาเนี่ยผัก
หอม
บักตูมซาอุ
อืม
สำหรับผู้บ่เคยกินนะพี่น้องมันสิหอมๆกินกับลาบกับนี่เข้ากันขนาดยิบข้าวเฮาก็ทั้งไตเด้อพี่น้องยิบแม่ใหญ่คือเก่ากินอยู่บ้านสวนล่ะพี่น้องเสียงแมงก็ฮ้องเอาอยู่บ่เฮ้ยผักหอมห่อห่อผักห่อซี้นเอาบ่
อืม
เฮ็ดเอาบ่พันพันใส่เนื้อ
นี่บ่
อืมอ้ายเลาก็กินอยู่เพิ่นหั้นบ่ค่อยถนัดปานใดนะจ้ะพี่น้องเอาเลามากินเป็นหมู่กินผู้เดียวมันบ่แซ่บอืมอืมพี่น้องผู้หนึ่งถนัดซ้ายผู้หนึ่งถนัดขวาบัดนี้ตอนนั่งเพิ่นลืมเล็ง บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะพี่น้อง อืม อืม
แจ่วแซ่บขมพอดี
ขมอ่ำล่ำเนาะ
อืม
เฮ็ดเองพี่น้องแจ่วบ่ต้องห่วงอาหารอีสาน
กินไป
อืม
กรอบเลย
บ่เอาโลด
เอออย่างนะ
คันไทนาบ่
กรอบๆเนี่ยบ่เหนียว
อืมบักพริกสดเราก็มีเด้อพี่น้องแต่ว่าแจ่วก็เผ็ดแล้วล่ะเพราะว่าอ้ายเลาว่าเฮ็ดเผ็ดๆเนี่ยมันจั่งแซ่บเลาว่าเผ็ดๆขมๆใส่ทั้งอั่นบีแท้ใส่ทั้งน้องพรใส่นำกันเนาะพี่น้องกินเด้อพี่น้องเด้อแซ่บบ่เฮ้ยแจ่ว
อืม
คักอยู่เนาะโดนโดนเทื่อพี่น้องบ่ค่อยได้กินดู๋ดอกโดนโดนก็คิดอยากแหน่คือหมู่เพิ่นเห็นหมู่เพิ่นกินก็คิดอยากนำอืมน้ำบักตูมซาอุหอมหอมตับมันก็มีเด้อพี่น้องได้มาบ่หลายหน่อยหนึ่งกระเทียมมาใส่เด้อสะระแหน่ตับหวานพี่น้อง
อืมเนื้อก็แซ่บบ่เหนียว
หัวน้อย
อืม
โอ้เผ็ดเผ็ดกระเทียมแต่ว่าอั่นเดือนน่ะมักต้นหอมเด้อพี่น้องห่อใส่อั่นซี้นจั่งซี้นี่ล่ะค่ะแซ่บเข้ากันอืมตักแจ่วห้วยแหน่เด้อพี่น้องนะป๊าดเนื้ออ่อนแซ่บๆงัวน้อย
ผักจะคำหนึ่งนะ
อืมใส่อั่นกระเทียมค่ะ
โอ้ยฮ้อนเผ็ดเจียวเลยเผ็ดฮ้อน อืม แซ่บ
อร่อยเนาะ
อืม อ่ะเหงื่อแตกเลย
ฮ้อน
อืม
อยู่สวน มันอยาก อ้าวเนาะ มีลมอยู่แต่ว่าก็อยากเป็นอ้าวๆพี่น้อง นั่งอยู่อั่นหลังบ้าน อยากมืดแหน่เด้อจ้าพี่น้องขอโทษขออภัยที่ข้างนอกแดดแดดว่าสิไปนั่งอยู่ร่มไม้ก็ แดดแรงเนาะเฮ้ย มากินจักคำ เผ็ดพี่น้อง <coughs> พากันจุแต่เช้าๆเลย สองคนผัวเมีย ที่แรกว่าสิลาบ ก็เลยคุยกันว่าเราบ่ได้กินจุโดนแล้วเอามาเบิ่งแหน่จักคำ สำหรับผู้บ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องเด้อเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเด้อ สำหรับผู้ใดมักก็มาแซ่บๆนำกัน เบิ่งหมู่เพิ่นกิน คิดอยากบัดนี้พี่น้อง อืมยังตอนหนึ่งเดี๋ยวสลักให้เจ้าหน่อย
อืม นี่บ่
อืม
อืม นิ่มๆเลยตับ
โอ้ย ผักหอมพี่น้อง สะใจคัก เหี่ยแตกเหี่ยแตน อิ่มบัดนี้เราเนาะเบิดละสำหรับคลิปนี้ก็อัน
อืม
ขออั่นโตไปส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ